สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดภัยอาหารทะเลชายเสียชีวิตหลังจากกินหอยนางรมดิบทำติดเชื้อแบคทีเรียสำนักข่าวต่างประเทศรายงานกรณีทางการแพทย์สุดสลดหลังชายชาวมิสซูรีวัย 54 ปีเสียชีวิตหลังจากติดเชื้อแบคทีเรียกินเนื้อจากการกินหอยนางรมดิบกรมสาธารณสุขเทศมณฑลเซนต์หลุยส์ประกาศชายล้มป่วยหลังจากซื้อหอยนางรมจากร้านผลไม้และอาหารทะเลในย่านชานเมืองเซนต์หลุยส์เมืองแมนเชสเตอร์รัฐมิสซูรีชายคนนี้ติดเชื้อแบคทีเรียที่เรียกว่าวิบริโอ วูนิฟิคัสซึ่งมักเกิดจากการรับประทานอาหารทะเลดิบหรือไม่สุกโดยมีอาการคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องมีไข้หนาวสั่นและถ่ายเหลวเป็นน้ำหลังจากทานอาหารทะเลที่ปนเปื้อนเชื้อนี้ไปนานประมาณ 16 ชั่วโมงกรมอนามัยกล่าวว่าประมาณ1 ใน 5 ของผู้ที่ติดเชื้อนี้จะเสียชีวิตซึ่งหาได้ยากและมักเกิดขึ้นในผู้ที่มีระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอยังสามารถนำไปสู่ necrotizing fasciitis ซึ่งเป็นภาวะที่รุนแรงตามศูนย์ควบคุมและป้องกันโรค CDCP มีคนประมาณ 80,000 คนที่ติดเชื้อนี้ทุกปีและทำให้มีผู้เสียชีวิตประมาณ 100 คนในสหรัฐอเมริกาซึ่งอาหารทะเลปนเปื้อนเชื้อนี้ไม่อาจแยกแยะได้จากการดูภายนอกเพราะไม่มีการเปลี่ยนแปลงของรูปร่างสีกลิ่นหรือรสดังนั้นศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแนะนำว่าสามารถหลีกเลี่ยงความเจ็บป่วยได้โดยการไม่รับประทานหอยนางรมหรือสัตว์ที่มีเปลือกดิบหรือยังไม่สุกโดยเฉพาะอย่างยิ่งในคนที่เป็นโรคตับหรือภูมิคุ้มกันไม่ปกติควรทำอาหารทะเลให้สุกอาหารจำพวกหอยจะต้องทำให้สุกสุกจนฝาหอยเปิดออกและต้มต่ออีก5นาทีหรือนึ่งต่ออีก10นาทีหลังจากที่ฝาหอยเปิดออกรวมถึงควรล้างมือหลังจากจับหอยดิบและเมื่อเหยียบเท้าลงไปในทะเลหรือน้ำกร่อยหากคุณมีบาดแผลเนื่องจากอาจทำให้เกิดอาการป่วยได้10%ของผู้ป่วยจำเป็นต้องได้รับการผ่าตัดเอาเนื้อเยื่อออกอย่างเร่งด่วนหรือการตัดแขนขา นอกจากนี้การศึกษาที่ตีพิมพ์ในวารสาร Scientific Reports พบว่าการติดเชื้อที่เกิดจากความเจ็บป่วยตามชายฝั่งตะวันออกของสหรัฐอเมริกาอาจเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าในอีก 20 ปีข้างหน้าเนื่องจากอุณหภูมิน้ำทะเลที่สูงขึ้นรายงานระบุว่าเชื้อนี้เกิดขึ้นตามธรรมชาติและพบแบคทีเรียแกรมลบได้ทั่วไปในน้ำทะเลซึ่งเจริญเติบโตได้ดีในน้ำอุ่นน้ำกร่อยและมีความไวต่ออุณหภูมิสูงท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากkhaosodขอบคุณครับ